มาบอกดวงชาววันอังคารนะคะ หกถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ห้าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม <coughs> ขออภัยค่ะ อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น หก ธันวาคม ชาววันอังคารคุณได้ไพ่สามถ้วย งานเฉลิมฉลอง งานรื่นเริง ข่าวดี ความสุข งานปาร์ตี้ การพบเจอ พบปะคนที่รู้ใจนะคะ วันนี้ อาจจะเป็นเพื่อนพ้อง คนที่รักคุณ คนที่คุณรัก หรือว่าในครอบครัว มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น แล้วก็มีความสุขค่ะ ชาววันอังคาร วันที่เจ็ดธันวาคมนะคะ คุณได้ไพ่ Lover Lover ไพ่ความรัก ไพ่คู่รัก คู่หุ้นส่วน คู่ค้า ด้านความรัก ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่เป็นช่วงความรักดีมากๆค่ะ มีความสุขเกี่ยวกับความรัก สำหรับคนมีคู่ถ้าคุณรักเดียวใจเดียว ปัญหาไม่เกิดแน่นอนนะคะ ส่วนคนโสด ก็มีคนมาคุยเรื่อยๆ ชอบไปหมดอย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจ การงาน ธุรกิจ การเงิน สิ่งที่คุณทำในวันนี้มากมายก่ายกอง คุณต้องเลือกแล้วล่ะค่ะ ว่าจะทำอย่างไหนก่อน อย่างไหนสำคัญนะคะ อย่าทำตามอารมณ์ ไม่งั้นก็จะเกิดความเสียหาย งานเยอะ ก็ให้เลือกว่าอันไหนสำคัญ แล้วก็ค่อยๆทำไป งานไหนรีบด่วนก็ทำก่อนอย่างนี้นะคะ แปดธันวาคม ชาววันอังคาร ได้ไพ่สองไม้เท้า คุณน่ะ มีความคิด เกี่ยวกับเรื่องงานมากมายไปหมดเลยค่ะ คุณมีคู่หุ้นส่วนที่ดี อาจจะเป็นคู่ค้า คู่สัญญา หรือว่า คู่ครอง ลูกน้อง บริวาร ที่ช่วยเหลือกันมาอยู่เคียงข้างกันมายาวนาน คุณกับเขา มีโครงการที่จะทำงานร่วมกันต่อไป ใหญ่ออกไป มีโปรเจกต์ใหม่ๆ อย่างนี้นะคะ วันนี้ความคิดของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คุณเป็นคนเก่ง ไพ่สองไม้เท้า การติดต่อประสานงานก็เยี่ยมค่ะสำหรับคุณ ทำอะไรก็สำเร็จนะคะวันนี้ วันที่เก้าธันวาคมค่ะ ชาววันอังคารคุณได้ไพ่แปดไม้เท้า ไม่ต้องห่วงกังวลเลยนะ เรื่อง กำลังกายกำลังใจเรียกว่าลุกเป็นไฟเลยนะคะ ความกระตือรือร้นมาเต็มที่เลยค่ะสำหรับคุณ ทำอะไรก็ดีแบบช่วงวันนี้นะคะ ธุรกิจการงานก็มีการขยับขยาย คนค้าขายก็ขายดี ขายดีได้เรื่อยๆ เรียกว่าการงานมีแต่ความเจริญก้าวหน้าไม่มีถอยหลังค่ะ งานในออฟฟิศ งานประจำก็ได้ตำแหน่งงาน มีอะไรดีๆเข้ามาตลอดค่ะวันนี้สำหรับชาววันอังคารนะคะ แล้วก็วันที่สิบค่ะ สิบธันวาคม ชาววันอังคาร คุณได้ไพ่ราชินีถ้วย จะเด่นด้านงานบริการนะคะ การทำมาค้าขาย การเอาใจลูกค้า การส่งสินค้า การประชาสัมพันธ์ งานไหนที่เข้าข่ายงานบริการ นับว่าคุณประสบความสำเร็จนะคะ นั่งตำแหน่งนั้นเลย ส่วนงาน ตำแหน่งพ่อบ้านแม่บ้านคุณก็ทำได้ดีค่ะ งานในที่ทำงาน งานธุรกิจก็ออกมาดี ทุกอย่างดี แล้วก็มีความสุข สมหวัง ได้รับความพึงพอใจ นี่คือชาววันอังคารในห้าวันนี้นะคะ แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจ ในทุกๆวันสำหรับการดำเนินชีวิตนะคะ ไพ่ยิปซีคำทำนายแล้วก็หมอดู เป็นเพียงแสงสว่างบอกทางเท่านั้นนะคะ การตัดสินใจจะทำอะไร เป็นของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แม่หมอขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชมมา ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณช่อง YouTube ที่เปิดโลกแห่งการสื่อสาร ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ